สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับเซลล์ก๊อฟนะครับ วันนี้เซลล์ก๊อฟอยู่ที่ Lambertta เพชรบูรณ์นะครับ วันนี้นะฮะเซลล์ก๊อฟจะพามาดูรถในโชว์รูมของ Lambertta เพชรบูรณ์กันนะครับ ว่าตอนนี้นะฮะ มีตัวอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวเล็กก่อนเลยนะครับ ตัวเล็กนะครับจะเป็นตัวนี้ครับ V125 นะครับ V125 ตอนนี้ก็เหลือสีเทาแรมโบนะครับ ตัวนี้เป็น V125 นะครับ ก็ body เนี่ยจะเป็น body เดียวกันกับตัว V200 นะครับ ราคาก็ไม่แรงมากนะครับ คันนี้ไม่ถึงแสนนะครับ สำหรับตัว V125 นะฮะ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ จะเป็นรุ่น V200 Special นะครับ ตัวนี้นะครับ ทางเราเนี่ย มีชุดแต่ง นะครับ แถมให้ด้วยนะครับ มี gift voucher gift set ให้นะครับ จะเป็นรุ่น V200 นะครับ ตัวปีล่าสุดนะครับ จะมี 4 สีนะครับ มีสีเหลือง สีน้ำเงิน สีดำ สีขาวนะครับ อันนี้เป็น 2023 นะครับ ถ้าเป็นขาวกับดำก็จะเป็นเบาะแดงนะครับ น้ำเงินกับเหลืองก็จะเป็นเบาะดำนะครับ ตรงนู้นนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ 107,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 0% นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น V200 Special 2023 เหมือนกันนะครับ Special ใหม่นะครับ ตัวนี้เราก็มีเพิ่มเติมก็คือใส่พวกชุดแต่งไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ มีตะแกรงหน้า นะครับ กันล้มข้าง ตะแกรงท้ายนะครับ ตัวนี้ก็ราคา 107,000 บาทนะครับ ดาวได้ผ่อนได้นะครับผม อันนี้สต็อกเราแน่นๆนะครับ ยังมีอีกเยอะนะฮะ อันนี้ 2023 เสร็จนะครับ มี 2021 ด้วย อันนี้จะเป็นตัวเก่า นะครับ ตัวเก่าก็จะเป็นตัว ตัดขอบดำนะครับ สังเกตปีใหม่เนี่ยจะเป็นขอบเงินคิ้วเงินหมดเลย นะครับ คิ้วเงินหมดเลย แต่ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ย จะเป็นคิ้วดำล้อดำนะครับ ท่อสีดำเบาะดำ นะครับ แต่ราคาเท่ากันนะ 107,000 บาทถ้วนนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ชอบรถเป็นโฉมเก่าอยู่นะครับ ไม่ใช่โฉมหรอกคือสีเก่า สีตัวเก่าแต่รถเนี่ยเพิ่งมาใหม่นะครับ อยากได้ก็ รีบ inbox กันเข้ามานะครับ เพราะว่าตัวนี้เราเหลือจำนวนจำกัดนะครับ มีขาวแล้วก็ดำนะครับดำจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่จะเป็นดำทั้งคันเลยนะครับ สต็อกแน่น ๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นพี่ใหญ่นะครับ พี่ใหญ่เราก็จะเป็นตัว X300 นะครับ นี่จ้ะ X300 จ้ะ นี่ครับ Lambertta X300 นะครับราคาอยู่ที่ 154,900 บาทนะครับตัวนี้นะครับยอดฮิตนะครับ ยอดจองถล่มทลายนะครับ ดาวเริ่มต้นที่0 บาทเหมือนกันนะครับมี gift set ของแถมจัดเต็ม นะครับอันนี้สีเขียวนะครับเดี๋ยวผมพามาดูสีเทา นะครับ สีเทาเนี่ยค่อนข้างที่จะผมว่ามันสวยนะมันดู อมตะนะครับไม่ว่าจะกี่ปีเนี่ยสีเทาเนี่ยรถมันก็ยังดูเด่นนะครับสีเทาเนี่ยจะตัดกับพวกชุด สีเงินโครเมียมนะครับคิ้วโครเมียมนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะกระจกนะครับจะเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ นี่ครับ สีเทาค่อนข้างสวยงามนะฮะ เทาขาวเนี่ยถ้าเทาขาวนะครับมันจะตัดด้วย ชุดสีเงินแล้วก็โครเมียมนะครับแต่ถ้าเป็นสีเขียวกับสีดำนะครับอย่างตัวนี้นะฮะ อย่างตัวนี้เนี่ยมันจะตัดด้วยดำนะครับ มันจะตัดด้วยดำทั้งหมดนะครับอย่างล้อเนี่ยครับมันก็จะเป็น ตัดดำนะครับด้านบนก็คิ้วดำ เครื่องยนต์ก็เป็นสีดำนะครับก็จะเป็นสีเขียวกับสีดำ นะครับจะตัดดำแต่ถ้าเป็นสีเทาเนี่ย กับสีขาวเนี่ยครับจะเป็นตัดเงินนะครับ ลูกค้านะครับอยากได้ก็สอบถามเข้ามานะครับเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับเซลล์ก๊อฟก็อยู่ที่ Lambertta เพชรบูรณ์ตรงนี้นะครับ ที่ สาขาคลองสลานะครับแต่วันนี้นะครับเซลล์ก๊อฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสนใจก็ inbox เข้ามานะครับที่เพจนะครับ Lambertta ออมาไซนะครับหรือว่า Lambertta เพชรบูรณ์นะครับ วันนี้นะครับเซลล์ก๊อฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ